การทำเกษตรนะครับ พืชทุกชนิด ที่มนุษย์เอามาปลูกเพื่อการค้าปลูกเพื่อเป็นอาหาร ส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อยมาจาก ป่านะครับ เบื้องต้นเราไปเก็บผลไม้ที่ป่ามาทาน แล้วเราก็มีวัฒนาการเอาผลไม้มาปลูกในสวนเพื่อการค้าเพื่อบริโภค ซึ่งพอเรามาปลูกที่สวน ท่านจะเห็นว่าโรคสารพัดโรคปัจจุบันนี้ปัญหามากมาย เพราะเราปลูกเดี่ยวๆ อยู่ในป่าในเขา เขาพึ่งพากันระหว่างไม้อย่างอื่น แล้วก็จุลินทรีย์สัตว์หน้าดิน แล้วปุ๋ยอินทรีย์อยู่ในป่าก็จะเป็นใบไม้เน่าเปื่อยทับถมกัน แต่วันนี้เราจะมาที่สวนสายบุญ สวนทุเรียนสวนนี้จะไม่มีปัญหารากเน่าโคนเน่า จะไม่มียืนต้นตายเลย สาเหตุเพราะอะไร เพราะแกใช้อินทรีย์จากพืช เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสอบถามเจ้าของสวนกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับผมจิตตีสายบุญนะครับวันนี้ในช่วงปลายเดือนมีนาคุณพ่อสว่างภูคองแถวประธานบริษัท เอส พี Farm นะครับเจ้าของปลานิลทองท่านจะมาเยี่ยมชมสวนสายบุญแล้วก็จะมาติดตามโครงการอเสวนาที่ท่านเคยเป็นเจ้าของโครงการและมีแนวความคิดจัดโครงการอเสวนาภาษาทุเรียนขึ้นที่สวนสายบุญวันนี้ท่านมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับคุณพ่อสว่างครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
นี่คือเจ้าของโครงการและวันนั้นจัดโครงการเสวนาและผู้เข้าร่วมโครงการวันนั้นก็มีคุณพ่อทองสุขแล้วก็ได้เข้าไปชมจริงคุณพ่อทองสุขเชิญครับนะครับคุณพ่อทองสุขมาอันนี้คือเจ้าของโครงการผู้จัด
สวัสดีครับสวัสดี
อัน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อสว่างได้สอบถามนิดหนึ่งครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่าผมผมผมถามหน่อยว่า วันที่เราจัดงานกันเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาฟัง
ตอนนั้นตอนแรกปีปีที่แล้วมานะครับผมก็ใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่นละผมล้มเหลวผิดหวังมากใบร่วงหมดเลยครับใจไม่เอาแล้วละจะปล่อยทิ้งแล้วพอเจอ
อืม
จะ
พ่อพ่อจิตตีว่าให้มามาชมที่นี่มาฟังก่อนพอ
อืม
จะ
ผมมาใช้ปลานิลทองปีนี้รู้สึกว่าดีใจมากครับดีใจมากออกลูกได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ลูกแล้วครับเดี๋ยวนี้
ต่อต้น
ต่อต้น
ต่อต้นนะครับ
โอ้โห จากหน้ามือไปหลังมือ
และและ
ครับผม
แล้วก็ดกด้วยจากนั้นก่อนหน้านี้นี่
เออ
จะแบ่งสมบัติกันแล้วไม่ไหวแล้วทุเรียนไม่เอาแล้ว
เออ
ทีนี้ก็มาเจอคุณพ่อสว่างแล้วมาจัดแล้วโครงการแล้วก็ทีนี้นี่ผู้เข้าร่วมโครงการแล้วก็นำไปใช้จริงอ่าผมนำเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องคือตัวผมเองไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยปลานิลทองแต่ผมเป็นผู้ใช้และก็แนะนำให้คุณพ่อทองสุขได้ไปใช้นะครับใช้จริงทุกวันนี้ก็ติดตามติดตามก็ยังอยู่ที่นี้ก็ใช้ของปลานิลทองไปตลอด
อืม
ครับ
นะครับ
คราวนี้เราไปดูกันนะครับ ทุเรียน
อ่าอย่างนี้พ่อสว่างผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ขายปุ๋ยแต่ใช้ดีจึงบอกต่อแล้วสวนนี้ไม่เคยทำสารไม่เคยใช้แปดยี่สิบสี่ตามมา
อืม ตามมาเลยครับ
พ่อสว่างให้ดูนี่พ่อทองสุกมาดูนี่คือ
เนี่ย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 
คือดินตัวนี้ดินไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เนี่ยเนี่ย
นะครับดินไม่ได้ใส่ปุ๋ยดินไม่มีปุ๋ยอินทรีย์
เนี่ย คือ คือมันเป็นมันเป็นทรายล้วนๆเลยนะ
อ่าประมาณนี้เลยนะครับนี่หน้าแล้งนี่
ดิน
เออ
นี่
ชายล้วนๆ
ทราย
เออทรายแบบนี้เนี่ย
ทรายล้วนๆเลย
ทรายแบบนี้นี่
ทำยาก
แล้วทีนี้นี่กลับมาที่มามาที่ปลานิลทองมาดูที่โคนปลานิลทองทีนี้
มาดูที่โคนเขานี่ นี่มาดูโคนเขาเลยครับนี่
อ่า
เนี่ยแตกต่างไหมเนี่ยอยากให้ดู
นี่ครับนี่จะเริ่มดำขึ้นมานะ
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย
พื้นที่เดียวกันห่างกันไม่เกินสามเมตรครับ
เนี่ย รู้สึกว่ามันจะ
ซุ่มดี
เนี่ยเห็นไหม
ดินเขาจะร่วนรากเขาก็จะเดินดี
เสร็จ อืมเห็นไหม
นี่คือความแตกต่าง
นี่ ดินฟูดินซุยดีนะ
ครับ
เนี่ย
ห่างนี่ห่างกับเมื่อกี้นี่ไม่เกินสามเมตรนี่
อืม
ก็ประมาณนี้ทีนี้ลูกต้นนี้ก็โทรมโทรมวิธีการฟื้นฟูต้นพ่อสว่างนี้หนึ่งผมก็จะฝากให้ผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับพ่อทองสุขก็ใช้มาแล้วแล้วก็ผมก็ใช้ประจำวิธีการแก้ต้นโทรมนะครับก่อนตัดสิบวัน ก่อนตัดสิบวันพ่อสว่างก็แนะนำให้ลูกค้าพ่อใช้ได้เลยว่าปลานิลทองใส่ก่อนตัดนะครับอย่าตัดอย่าตัดก่อนแล้วก็มาใส่
อืม
สามสิบศูนย์ศูนย์ปลานิลทองนะครับ สองต่อหนึ่งอินทรีย์สองกระสอบ สามสิบศูนย์ศูนย์หนึ่งกระสอบ ก่อนตัด
กี่วันนะครับ
อ่าสิบวัน
สิบวัน
สิบวันใส่เลย
เออถ้าเขานัดตัดแล้วก็ใส่เลย
ใส่เลย
อ่า
คณะตัดสิบวันอีกสิบวันจะตัดคือตอนนี้ใส่ได้เลย ครับ
ใส่แล้วโรยโรยน้ำเลย
อืม
ลดน้ำเลยครับ
โรยน้ำเลย
อืมเทน้
ลดน้ำเลยหนึ่งได้น้ำหนักสองทีนี้ทุเรียนต้นไม่โทรมเขาตัดลูกออกปุ๊บยอดเดินทันทีเลย
ำอ๋อ
เดินไม่นี่คือนี่คือตัวปรับสภาพดินแล้วค่อยไปหกสามสามหรือจะไปตองเก้ารอบหน้าที่จะสะสมอาหารแล้วใบจะเขียวเข้ม
อืม อ่าแล้วฟื้นต้นได้เร็ว
เร็วได้เร็วได้เร็วของผมขนาดว่าโสมพ่อสว่างว่าจะตัดต้นนี้ ถ้าเป็นคนก็นิมนต์พระไว้แล้วที่ว่าจะทำ
เนี่ยเนี่ยต้นนี้จะตาย
ที่ ต้นนี้จะตาย
นี่จะตายให้ดูว่าต้นนี้น่าจะได้สักสองร้อยลูกไหมนี่ที่อยู่นี่ เฉียดเฉียดละมั้ง
ไม่ถึงสองร้อยก็ร้อยแต่แต่ร้อยกว่าแน่นอนแต่ผมไม่เอาขนาดนั้นต้นนี้ประมาณห้าสิบลูก
ร้อยกว่า อืม
ก็ยังเลือกได้อยู่แต่ยังยัง แต่สังเกตว่าอย่างนี้ ถ้าดินไม่ดีปุ๋ยไม่ดีนะครับให้สังเกตอย่างนี้ว่าทุเรียนแบกลูกเยอะขนาดนี้ใบสภาพนี้นะครับน้ำเขาจะแดงข้อก็จะบวม
อืม
อันนี้หนามยังเขียวเข้มเป็นลูกตำลึงอยู่นะครับก็ก็ประมาณนี้ครับ อ่าบางคนบอกว่าใบอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ใบหน้าแล้งนะครับบอกไว้ก่อนว่าปีที่แล้วนี้บอกว่าหนักมากแล้วหนักหนักที่สุดเนาะพ่อทองสุขเนาะ
ครับครับ
ปีแล้วหนักหนักหนักเนื่องจากปัญหามันเปลี่ยนครับปีที่แล้วนี่ร้อนร้อนทีนี้ทุเรียนไม่สังเคราะห์แสงไม่เปิดใบแล้วก็ทำให้ทุเรียนเบ่งพูไม่ขึ้นแล้วปีนี้เจอปัญหาก็คือหนาวทีนี้หนาวยาวทุเรียนการบานบานก็ก็ผิดปกติเพี้ยนนะครับน่าจะบานช่วงเย็นก็บานช่วงเช้าทีนี้สวนสายบุญใช้ปนินทองเลือดร้อยผมอยากให้พี่น้องมาดูว่าในต้นนี้มีกี่ลูกพ่อสว่างเป็นสักขีพยานให้ด้วย
ตามที่เราดูเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่ามันเฉียดร้อยแน่นี่
เฉียดร้อยยังไงพ่อสว่างผมว่ามันสามร้อยบาทเอง
เหรอ
<laughs> ไม่เฉียดนะ
ดูลองดูก่อนนะ
ทุเรียนปีนี้ปีหินนะครับปีปราบเซียนบอกเลยปีที่แล้วว่าหนักปีนี้หนักกว่าอีกถ้าไม่เก่งจริงไม่อยู่ครับปีนี้ผมท้าเลย
อ่า
บอกเลยว่าท้าเลย
อืม อันนี้ทุเรียนกี่ปีแล้วครับนี่
อ่าปีนี้ปีที่สิบสองครับ
สิบสองปี
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็คง คงจะใช้ปุ๋ยตลาด
อ่าผมใช้ปุ๋ยตลาดอยู่สองปีสองปีเนื่องจากเพราะว่าผมโดนหลอกฝากนิดหนึ่งแล้วก็มีคนขายปุ๋ยเข้ามาขายแล้วผมบอกว่าถ้าจะขายปุ๋ย ไปที่อื่นได้เลยไม่ใช่ว่าผมมันมันเสียเวลาคุณถ้าถามว่าดีไหมพี่น้องครับผมก็ไม่ได้กินปุ๋ยอย่างพ่อสว่างพูด
อ่า
ผมตอบไม่ได้
<laughs>
ให้ทุเรียนตอบให้ให้นี่คือคำตอบผมทำให้ดูไม่ใช่พูดให้ฟัง
คือถ้ามันดีแล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยน
นะครับ มันดีแล้วไม่อยากเปลี่ยนแล้วก็แนะนำเป็นวิทยาทานให้คืออย่างพ่อทองสุขอย่างนี้อ่าถ้าผมพูดแล้วไม่เชื่อให้พ่อทองสุขพูดดีกว่าว่าใช้ปุ๋ยปานิทองมันดียังไง
มันจะพูดอะไรไม่ออกเลยว่าภูมิใจดีใจและปีนี้รู้สึกว่าเรามือใหม่เราทำมาเราก็เคยเสียใจผิดหวังเราจะเลิกเราจะไม่เอาอะไรแล้วล่ะต้นมันปล่อยทิ้งไปเลยตัดทิ้งก็ได้ตอนนั้นเราไม่เอาเลยนะพอเรามาใช้ปีนี้รู้สึกว่าขอบคุณคุณพ่อที่
เออเออเออ อืม
ขอบคุณครับ
แนะนำนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ขอบคุณทั้ง
ครับครับครับ
พ่อสว่างด้วยนะ
ท่านประธานบริษัท
เออ
เพราะว่าผมมาตอนนั้นนั่นใจไม่เอาแล้วไม่อยากจะมาแล้วเพราะเออ
ไม่มาฟังยังไงก็ไม่ขึ้นทุเรียนอีสานยังไงก็
ไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่ขึ้นนี่คือความเชื่อแล้วทีนี้มาฟังแล้วก็ไปเปลี่ยนดู เพราะว่าปัญหานี้ผมก็ติดตามใจอยู่เพราะว่าผมก็เคยเจอมาเหมือนกันพี่น้องครับฝากนิดหนึ่งว่าอย่าไปหลงทางและอย่ามั่วผมย้ำตลอดโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนทุเรียนทีนี้ผมไม่ว่าคนขายปุ๋ยไม่ว่าคนขายยาเพราะว่าเป็นอาชีพของเขาแต่ฝากท่านนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ให้ท่านศึกษานิสัยทุเรียนท่านด้วยว่ามันต้องการแบบไหนเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องการเขาพูดเองไม่ได้ให้ท่านสังเกตแล้วสังเกตไม่เป็นดูสวนสายบุญเป็นตัวอย่าง ผมกล้าท้าต่อฟ้าดินว่าสวนนี้ทุเรียนไม่ได้ชิมรสชาติปุ๋ยยี่ห้ออื่นเลย มันเสียเวลาไปไปเปลี่ยนไปคิดค้นใหม่ปีที่แล้วว่าหินปีนี้ให้พี่น้องทางโซเชียลถามดูก็ได้ว่าชาวสวนทุเรียนเราได้ลดไหมลดล้านเปอร์เซ็นต์ครับแต่สวนสายบุญอย่างเก่งก็เสมอตัวหรืออาจจะเพิ่มบวกนิดๆ
ผมถามหน่อยปีที่แล้วอุณหภูมิสี่สิบห้าองศา
สี่สิบ
สวนสายบุญนี่ร่วงเยอะไหม
สวนสายบุญไม่ร่วงไม่ร่วงเกี่ยวกับเรื่องร้อน
เรื่องร้อน
แต่ไปเกี่ยวกับเรื่องที่ แดดมันเผาทีนี้นี่ลูกทุเรียนไม่กินอาหารแล้วก็จะแตกระเบิด
อืมลูกระเบิดอืม
แต่ยังแฝงในต้นนะต้องสอยลงไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องสลัดร่วง
อืม ของพ่อจิตตีปีที่แล้วนี่ อ่าทุเรียนกี่ต้น
อ่าที่มันเป็นที่มันเจอปัญหาติดลูกก็ประมาณ
ติดลูกเนี่ย
อ่าสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบนี่ได้ทุเรียนกี่ตัน
ทุเรียนสิบแปดตัน
สิบแปดตัน
ก็น้อยอยู่แต่จริงๆตั้งอยากจะเอาสักสามล้านนี่ไม่ถึง
ไม่ใช่ธรรมดา อืม
เพราะมันมันเจอวิกฤตแต่ก็ถือว่าได้อยู่แต่ปีนี้นี่หนักกว่าปีที่แล้วอีก
ครับเรียนถามพ่อทองสุขนะว่า จากที่ปลูกทุเรียนนี่ ได้ความรู้มาจากไหนถึงอยากจะปลูกใครแนะนำ
ตอนแรกก็คิดว่าเห็นเขาปลูกก็อยากปลูกเลยเลยก็ปลูกเลยซื้อเบี้ยมาปลูกเลย
อ่า
พอมามาปีจะเอาลูกแล้วเขาก็เข้ามาเข้ามาก็ซื้อปุ๋ยอะไรก็เขาบอกว่าเขาจะแนะนำพอมันเจอปัญหาไอ้ท็อปลงเขาไม่มาดูแลเราเลยเขาปล่อยทิ้งเราก็เสียใจแล้วคิดว่าจะเลิกแล้วไม่ทำแล้วมันทำไม่ไหวแล้วทุนก็หมดไปแล้วพอดีมารู้จักกับพ่อก็ติดตามดูพ่อมาตลอดพ่อก็
พอผมเป็นโค้ชตลอดสั่งให้เตะเตะสั่งให้ต่อยต่อยด้วยนี่
เอาตลอดเลยเอากับพ่อนี่มาตลอด
สั่งให้คานคานพ่อต้องสูงไม่ได้ถ้างั้นไปไม่รอด
คราวนี้พอมาใช้ปลานิลทองเนี่ยเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงตรงไหน
ลำต้นและใบครับครับใบดี
ยอดหนา เดี๋ยวเข้ม
นะลูกมันก็ออกโตเท่านี้แล้ว
ท่านี้ไปเดินดูมา
ครับ
นี่นี่ถ้าท่านผู้ชมถ้ารุ่นลูกรุ่นนี้เนี่ยผมว่ายังปลอดภัยกว่ารุ่นนี้นะรุ่นนี้ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
อ่าอย่างนี้คุณพ่อคือรุ่นไหนก็แล้วแต่ให้สังเกตตรงนี้นี่ถ้าขั้วบวมขึ้นมานี่ถ้าขั้วตรงรอยต่อตรงนี้นะครับนี่ถ้าขั้วบวมบวมข้างล่างนี้จะบวมขึ้นนะครับตัวล่างข้างล่างจะบวมบวมทีนี้หนามจะแดงถ้าเริ่มบวมนี่แสดงว่าอาหารเริ่มขาดอย่าปล่อยให้หนามแดงถ้าปล่อยหนามแดงล่มจะกลางแล้วจะกระโดดล่มแล้วทีนี้นี่ในการฉีดพ่นและหลายคนว่าถ้ารุ่นนี้แล้วในทางดินเดินตัวไหนเขาบอกว่าลูกขนาดนี้รุ่นนี้ไปเบ่งภูปั้นลูกตัวไหนผมบอกหวยเลยก็ได้นะครับสิบห้ายี่สิบครับปลานิลทองเท่านั้นบอกให้เลย
ระยะเริ่มจากไหนจากขนาดนี้
ยาวเลยครับทีนี้จากจากจากคือคือเราเริ่มตั้งแต่บำรุงหางแย้มาหางแย้ไม่สุดปุ๊บเราจะขึ้นน้ำนะครับให้ท่านใส่ตองเก้าเสมอไว้ก่อนนะครับลูกท่านอย่าได้สวยทรงอย่าได้สวย
ตาการให้นี่ต้นประมาณนี้
เอาแต่แต่ให้อย่าเยอะ
สัก
ให้หวานเสมอเสมอตัวนี้ประมาณห้ากำมือห้ากำมือหวานให้เสมอเสมอแล้วก็สิบวันต่อหนึ่งครั้งสิบวันต่อครั้งนี่ผมใส่เพิ่งเมื่อวานนี่
ครั้งเลย อ่า
อ่าสิบห้ายี่สิบเพิ่งใส่เมื่อวาน
แล้วให้น้ำยังไงครับ
อ่าช่วงหลังจากหางแย้ไม่เสร็จนะครับ ท่านเดินตองเก้าแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าจะล่วงล่วงเพราะปุ๋ยไม่ใช่ล่วงเพราะน้ำนะครับท่านค่อยขยับน้ำขึ้นขยับน้ำขึ้นก่อนสมมติว่าถ้าเคยให้อยู่สิบห้านาทีเราก็ให้รอบถัดไปก็ให้เป็นสิบเจ็ดนาทีรอบถัดไปก็ให้เป็นยี่สิบนาทีหลังจากยี่สิบนาทีแล้วทีนี้นี่มันจะนิ่ง เอาอย่างนี้ก่อนพ่อสว่างคือให้เข้าใจอย่างนี้ครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับว่าให้ท่านดูพื้นที่ของท่านอย่าเอาของผมเป็นเกณฑ์ให้ดูของตัวเองให้ของตัวเองว่า ลูกขนาดไหนถ้าเริ่ม เริ่มจะพัฒนาจะพลิกเกตเขาเรียกพลิกเกตให้ท่านเดินตองเก้าแล้วก็ตี น้ำสามสิบนาทีในทรงพุ่มนะครับห้ามยังยังไม่ยังไม่ออกนอกทรงพุ่ม ยังอยู่ในอยู่แต่ว่าให้ให้เยอะ นะครับให้เยอะเป็นสามสิบนาทีจนกว่าปุ๋ยจะละลายหลังจากนั้นสิบวันทุเรียนจะพัฒนาไปเป็นไข่นกกระทาและจะเป็นไข่ไก่ทันที ท่านกลับไปหาปุ๋ยทางดินก็คือรุ่นของผมเดี๋ยวนี้นะครับสิบห้า ยี่สิบ นะครับ ท่านจะใช้อย่างอื่นไม่รู้นะแต่ว่าที่นี้สิบห้า ยี่สิบปนินทองยาวจนถึงตัดครับ
ขยายลูกเบ่งลูก
อยู่ในนี้เลยจบทีเดียวเลย
เร่งเนื้อเร่งสีที่นี่เร่งหวานที่นี่เลย
ทั้งหมดเลยจบเลย ตลอดยาวน้ำบินได้เลยครับบินเต็มที่ สวนผมไม่เคยใช้แปด ยี่สิบสี่ไม่เคยใช้ สารแพคโคบิวทาโซนไม่เคยกดใบด้วยเบบี้คอคอไลไม่เคย นะครับปล่อยแต่ถามว่า มันจะมี ในช่วงที่ถ้ามันวิกฤตจริงก็ตัว ห้า ยี่สิบ สามสิบข้างบน รอบนอกถ้าถ้าจะเจอฝนถ้าเจอฝนจะลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่ต้องห้า ยี่สิบ สามสิบปุ๋ยเจ็ดบวกแม็กปานินทอง
แม็กมารินทอง
ต้องฉีด
ต้องฉีด
ไม่ฉีดท่านนั่นรอรอโอกาสหน้าเลย
อืมนี่เคล็ดลับเลย
อ่าบอกให้รู้ ลักษณะการจ้างฝากนิดหนึ่งผมย้ำนะตรงนี้นะครับย้ำตรงนี้เลยว่าพี่น้องชาวสวนทุเรียนภาคอีสานนะครับท่านรู้ไม่จริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้จริงอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนร้อยคนแต่รู้จริงจะพูดความจริงอยู่แค่สองคน
อ่านั่นคือไอ้คนที่สองคนนี่คือคนให้วิทยาทาน
ถูก
ไอ้อีกสิบเก้าคนทำไมเขาไม่ให้ความจริง
อีกอีกสิบแปดคนอีกสิบแปดคนมันเป็นอาชีพของเขา ที่เขาต้องทำมาหากินเขาจะมีรายได้จากการ
ดูแลสวน
ดูแลสวนเขาไม่ปล่อยครับพี่น้องฝากไว้
มี มีรายได้จากการสั่งสั่งปุ๋ย
สั่งยาสั่งยาสั่งปุ๋ยตั้งแต่กินเปอร์เซ็นต์ยาตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ปุ๋ยแล้วก็ไปเปอร์เซ็นต์ค่าดูแลจากชาวสวนอีกเขาจะไม่บอกท่านในจำนวนยี่สิบอีกแปดสิบไม่รู้ ขี้โม้แล้วไปจำโทรศัพท์มาพูดอันนี้คือเรื่องจริง นะครับแต่งเรามาดูว่าขั้วนี้กิ่งนี้กิ่งนี้เราจะเอาแค่หนึ่งลูกยังเดี๋ยววิธีแต่งทีนี้ก็มาดูอย่างนี้
อ๋อ
หรือเป็ด
ว่า
หรือทำไมเขาเรียกเป็ดมันก็เป็ดลอยน้ำไหมครับถ้าตัดหัวออกนิดหนึ่งก็จะเป็นเป็ดลอยน้ำเลยโตเท่ากันสวยเท่ากัน เราเลือกทางเบี่ยงออกครับให้มันทางตรงนะครับ
อืม
นี่
อ่าข้างล่างเอาออกเลยนะครับตอนนี้เราจะหลอกขั้นเทพแล้วนะ
ทรงสวยนะนี่เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้ทรงไม่สวยแต่ทางตรงนะ
ไม่อ่า ออก อ่าออก ออกไม่รู้
อ่ามันสลัดทิ้งเลยเพราะว่าลูกรุ่นนี้ปีหน้าก็ออกใหม่ได้ถ้าต้นมันไม่ตาย
มันจะสู้กันอยู่สองรอบพ่อทีนี้เราเป็นกรรมการเราต้องไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งถ้าลูกช่วงลูกสู้ใบไม่ได้เราเข้าข้างลูกนะครับฆ่าใบ
เออ
ช่วยลูกแต่ทีนี้ถ้าลูกโตขึ้นมานิดหนึ่งทีนี้นี่มันมีเมล็ดแล้วมันดึงอาหารได้ใบตายเรากลับไปช่วยใบไปเลี้ยงใบช่วยอ่าให้ใบออกเราเป็นกรรมการอย่าตอบตัวเป็นกลางนะครับถ้าทำทุเรียน
เออ
ต้องเข้าข้างใดข้างหนึ่งมันจะมีอยู่สองรอบ
<laughs> นี่ ได้ความรู้นี่ได้ความรู้นะครับ
อ่า